สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเตอร์นิวนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับก่อนหน้านี้องค์การนาซาได้ประกาศนะครับเรื่องของยานสำรวจดวงอาทิตย์ Parker Solar Probe เดินทางถึงบรรยากาศชั้นนอกหรือว่าชั้นโคโรนาของดวงอาทิตย์ทำให้ยานลำนี้กลายเป็นยานลำแรกของมนุษยชาตินะครับที่ประสบความสำเร็จในการแตะ ดาวฤกษ์ศูนย์กลางของระบบสุริยะจักรวาลได้อย่างแท้จริงนะครับ ล่าสุดนั้นปรากฏว่า ทางด้านองค์การนาซาได้มีการเผยแพร่ภาพขณะที่ยานบินฝ่ากระแสพลาสมาที่ร้อนแรงของชั้นโคโรนาของดวงอาทิตย์เนี่ยครับรวมทั้งบินผ่านลำไอพ่นของอนุภาคพลังงานสูงที่เปล่งแสงเจิดจ้า ซึ่ง โดยภาพเหล่านี้ถูกบันทึกเอาไว้ระหว่างวันที่ 8 ถึง 12 สิงหาคม 2564 ขณะที่ยานเหวี่ยงตัวเข้าใกล้ดวงอาทิตย์เป็นรอบที่ 9 นะครับ อันที่จริงเนี่ยยาน PSP หรือว่าที่เรียกกันว่า Parker Solar Probe เนี่ยนะครับ ได้สัมผัสกับบรรยากาศชั้นโคโรนาของดวงอาทิตย์ครั้งแรกเป็นเวลาเกือบ 5 ชั่วโมงตั้งแต่วันที่ 28 เมษายน 2564 นะครับแต่ข้อมูลที่เดินทางมาจากยานเพิ่งจะถูกส่งมาถึงโลกและเพิ่งได้รับการวิเคราะห์ยืนยันความถูกต้องในรายงานซึ่งกำลังตีพิมพ์ในวารสาร Physical Review Letter ฉบับล่าสุด ภาพที่บันทึกเอาไว้ด้วยกล้องเนี่ยนะครับซึ่งเป็นอุปกรณ์บันทึกภาพชนิดพิเศษที่ติดตั้งบนยาน Parker Solar Probe นั้นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมแสดงให้เห็นสภาพแวดล้อมโดยรอบขณะยานพุ่งไปด้วยความเร็ว 147 กิโลเมตรต่อวินาทีโดยเส้นโค้งแล้วก็เส้นตรงสว่างจ้าที่มองเห็นก็คือเป็นแถบเนี่ยนะครับพลาสมาและก๊าซมีประจุไฟฟ้าซึ่งทอดตัวยาวเชื่อมต่อระหว่างขั้วโลกขั้วเหนือกับขั้วใต้ของดวงอาทิตย์นะครับไม่ใช่ขั้วโลกต้องกราบขออภัย ผู้คนบนโลกสามารถมองเห็นสิ่งนี้ได้ระหว่างการเกิดสุริยุปราคา เต็มดวงเท่านั้นโดยลำพลาสมาเหล่านี้จะถูกลมสุริยะพัดให้ขยายตัวแล้วก็เคลื่อนไหวจนดูคล้ายกับเปลวเพลิงที่ล้อมรอบดวงอาทิตย์นะครับ ในขณะที่ทางด้านผู้เชี่ยวชาญจากศูนย์ฟิสิกส์ดาราศาสตร์ฮาร์วาร์ดอย่างดร.แกรนท์เทมเบลและก็สมิธโซเนียนของสหรัฐเนี่ยนะครับระบุ ว่าการขยายภาพที่ยาน ในส่วนของ Parker Solar Probe นั้นเนี่ย บันทึกเอาไว้จะสามารถมองเห็นดาวเคราะห์ต่างๆในระบบสุริยะ ชั้นในได้ไกลจนถึงดาวเสาร์รวมทั้งมองเห็นโลกและก็ทางช้างเผือกได้จากภายในชั้นโคโรนาของดวงอาทิตย์ด้วย ภารกิจของยานเนี่ยนะครับสัมผัสดวงอาทิตย์ในอีก 4 ปีข้างหน้านั้น ยังเหลือการเดินทางเพื่อเหวี่ยงตัวเข้าด้านในของดวงอาทิตย์อีก 15 รอบ โดยจะลดระดับจากบรรยากาศชั้นโคโรนาลงไปถึงพื้นผิวของดาวฤกษ์ที่เรียกกันว่า Alfvén Critical Surface ซึ่งไม่ใช่พื้นผิวที่เป็นหินแข็งแต่เป็นขอบเขตที่มีความโน้มถ่วงแล้วก็สนามแม่เหล็กของดวงอาทิตย์ที่ยังทรงพลังพอที่จะกักเก็บพลาสมาเอาไว้ภายในได้ นี่เป็นภาพล่าสุดที่มีการเปิดเผยออกมาจากทางด้านในส่วนของ องค์การนาซานะครับ ก็เป็นภาพที่ตื่นตาตื่นใจแปลกตาดีนะครับ เป็นยานที่เข้าไปใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดของโลกของ มนุษย์แล้วนะครับที่สามารถกระทำได้ ดังนั้นลองมาชมกันดูนะครับ แล้วก็คงจะต้องติดตามความเคลื่อนไหวนี้อย่างต่อเนื่องนะฮะ